สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ
อย่าเล่นฮะ
จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนนะคะ ในช่วงสายๆค่ะ กับน้องหมาและกับเจ้าลาเต้นะคะ เพื่อนๆแล้วก็คุณพ่อค่ะมื้อนี้อยู่ครบเลยค่ะ อาชามาแต่ไสนี่
ไปหยอดน้ำกรดช่วยพ่อแม่มา
เพิ่งไปหยอดน้ำกรดมาโอ้ทรงผมคือเป็นโซซักโซเซ่
เว้ย
<laughs> มึงเจ้าค่ะปู
ปูปูไปนู่น
มึงค่ะ มึง
อย่ามาปูบนหัวเขา
ลาเต้กับแม่เพิ่นหยอกกัน มาเบิ่งความน่ารักของน้องหมาเนาะค่ะทุกคน
ชอบเลี้ยงเห็บอ่ะใครชอบเลี้ยงเห็บ
<laughs> เจ้าโกโก้
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
กระดิกหางดิกดิก
ลุกขึ้นเต้ลุกขึ้น
มื้อนี้ก็ฝนตกค่ะทุกคนฝนตกแต่เช้าๆพู้นค่ะ
ตกตีสามตีสี่
เออตกแต่ตีตะ <laughs> ตีสามตีสี่นะคะทุกคน
ถอดรองเท้าให้พ่อหน่อยลูก
เอาเร็วถอดรองเท้าให้พ่อหน่อยเร็ว นี่
ขี้ดื้อพูดไม่ฟัง
คิดถึงพ่อ
พูดไม่ฟังเนาะเต้เนาะ
เพิ่นเพิ่นเหลียวเบิ่งพ่อเพิ่น
แม่อยู่
นอน
พ่อไปฉีดยาแล้ว
ไปฉีดยา
เหนื่อยแล้ว ว่าจะช่วยแกเดี๋ยว ไม่ได้ ซื้อโดรนมา ตัวละสองแสน ซื้อโดรนมาพ่นยา อย่าไปไล่รถนะรถมัน
คันเพิ่นบ่มีตัวนำ ก็บ่เป็นหยัง
มันจะรู้ทันทีว่าในรถมีหมามาด้วยมันได้กลิ่นมันวิ่งออกไปเลย
อืม
ถ้ามีในหมาซาเล้งในซาเล้งอะมีมีหมามาด้วยอะมันจะรู้เลย
อืม ถ้าในซาเล้งมีน้องหมามานำนี่สิ สิรู้เลยแม่นบ่ อู้ผักบุ้งกำลังงามอ้าย ใกล้สิได้ผัดละ
มันยืดแต่ว่ามันไม่อวบ
มันถี่ไง หว่านถี่เกินไปไง
หมดซองเลย
โอ้ยก็แม่นล่ะเนาะ
อาหารมันก็ไม่สวย มาเตะเนาะ ให้พ่อก่อนนะแล้วไปอาบน้ำ ลุกขึ้นไม่ให้นอน ลุกขึ้น
พ่อมาจาก ไปหยอดน้ำกรดนะคะทุกคน ถามพ่อหน่อยสิพ่อเหนื่อยไหมครับ
ไม่ค่อยเหนื่อยเลยพ่อแม่ทำเร็ว
เหรอ
ทำได้ไม่กี่แถวเองเสร็จแล้ว
พ่อเจ้าเฮ็ดเร็วอยู่บ่ ค่อยๆเฮ็ดนั่นล่ะมือเป็นจั่งใดแหน่มือ ดีขึ้นไหม เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวมาทำกายภาพ
ก็ไป สองเข็ม ไปฉีดอีกสองเข็มเนาะทำไมมานอนบนเท้าพ่อล่ะเต้
อืม
ฮะมันอุ่นนะ หาให้มันอุ่นแล้วเต้นอนท่านี้
เอาผักอีตูตัวนี้
อืม
เอาปุ๋ยมาใส่ได้แสดงงามๆ
เดี๋ยวให้มันติดขึ้นมาก่อนนะ
เอาเพิ่นเอามาเสียบไว้มามา
อืม หมามันลื้อกระจุยเลยนะ ไอ้ตัวผู้มันชอบเอาหัวมุดเข้าไป เต้ลุกขึ้นมาลุกลุกมานี่มาดูอะไรนี่เร็วลุกมา
เดี๋ยวเอาดอกไม้มาปลูกสวยๆ
เขาให้ถางหญ้าหน้าบ้าน
อืม
ถามพ่อจะถางหรือจะตัดอะไร เอาเห็ดไตเบื่อ ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นเด้อ ไปไปไปลุกเลยลุก ลุกลุกลุก ลุก
อืม
ก่อนนะ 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 อืม อืม
รักกันรักกัน
อืม
เออ
ทำไมไม่ไปกับพ่อ
รักกันรักกัน
พ่อให้ขึ้นรถแล้ววิ่งลงเลย กลัวหมาใช่นู่นนะ
หืม
ฮะ กัดเออกัดคอมันกัดคอมันเลย
ไป
กัดคอมันมันดื้อ
เสียงนกเจียวเจียวค่ะทุกคน
อีปุ
ปูปูไม่ได้กีตา
เย้ แก่ ทำไมแก่จังปุ๊บ ฮะ มองแรง อะไรมองแรง
กระแหลงน้อย
ฮะมองแรง
กระแหลงน้อยก็จะมาอ้อนพ่อ
เอ้ย เลอะเทอะไปหมดเลย อะไรเต็มตัวมีแต่อะไรเนี่ยฮะ ทำไมชอบไปเห่าเขาจังเลย ฮะเกลียดอะไรบ้านโน้นฮะ
คุณพ่อลูกดก มื้อนี้อยู่ครบแก๊งนะคะทุกคนมื้อนี้ โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้ำเมฆก็มาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะน้ำเมฆขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย